วันนี้ผมจะเอาเทคนิคการอ่านหนังสือที่ผมใช้เองเนี่ยมาบอกกับคุณนะครับ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยผมจะมีทั้งงานทั้งเรียนแล้วก็ทำคอนเทนต์ไปด้วยเนี่ย แต่ว่าผมก็ยังมีเวลาให้กับการอ่านหนังสือทุกวัน แถมยังอ่านได้เยอะกว่าตอนที่ผมเรียนมัธยมอย่างเดียวด้วยนะครับ ผมเองก็เป็นคนที่ขี้เกียจมากๆคนหนึ่งครับ ไม่ใช่คนที่ขยันอะไรเลย ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เรียนรู้ทั้งหมด สาม เทคนิคด้วยกันครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแชร์ สาม เทคนิคนี้ว่ามันจะสามารถทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องพยายามในการอ่านหนังสือได้ยังไง แถมยังจะทำให้คุณเนี่ย enjoy กับมันได้มากขึ้น แต่ว่าที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบเนี่ย คุณไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เวลา สี่ ปีในการเรียนรู้ สาม เทคนิคนี้ครับ คุณจะสามารถนำมันไปใช้กับชีวิตคุณได้ทันทีและเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแน่นอน เริ่มกันที่เทคนิคแรกนะครับ นั่นก็คือการทำสภาพแวดล้อมของคุณเนี่ยให้ดีก่อนนั่นเองครับ คุณอาจจะสงสัยนะครับว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับการทำนิสัยหรือว่าการอ่านหนังสือ เพราะว่าการอ่านหนังสือเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจนะครับว่ามันคือนิสัยและนิสัยเนี่ยมันเกิดขึ้นจากภายในใช่ไหมมันก็คือสิ่งที่เราต้องพยายามสิ่งที่เราจะต้องขยันมากขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้คุณคิดอย่างนี้นะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยคิดถึงเรื่องภายนอก แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสภาพแวดล้อมหรือว่าสิ่งภายนอกของคุณเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันครับ บางกรณีเนี่ยอาจจะสำคัญมากกว่าด้วยซ้ำในการสร้างนิสัยบางนิสัยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เรียกว่า friction นั่นเองครับ เพื่อให้คุณเข้าใจง่ายๆนะครับผมจะขอยกตัวอย่างจากหนังสือเรื่อง Atomic Habits นะครับ ในหนังสือเรื่องนี้เนี่ยมันมีการทดลองอยู่เรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับโรงพยาบาลและก็โซนอาหารในโรงพยาบาลนั้น ในโรงพยาบาลนี้เนี่ยมันก็พูดถึงโซนอาหารของโรงพยาบาลนะครับ ผมขออนุญาตขึ้นรูปนะครับ ในรูปนี้เนี่ยคุณอาจจะเห็น before after แล้วแหละว่าการจัดวางเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ การจัดวางตอนแรกของเขาเนี่ยเขามีตู้โซดานะครับที่ขายแต่โซดาเลยอยู่ข้างแคชเชียร์สองข้างเลยเห็นไหมแต่ว่าน้ำเนี่ยจะถูกขายไปอยู่มุมๆนะครับอยู่หลบๆ มันทำให้การบริโภคโซดาเนี่ยง่ายมากๆ แต่ว่าในการทดลองนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำการทดลองอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือการเปลี่ยนที่จัดวางการขายน้ำดื่มครับเขาได้เพิ่มทั้งตะกร้าน้ำดื่ม เพื่อที่เขาเนี่ยจะสามารถหยิบน้ำดื่มออกมาจากตะกร้านั้นเพื่อไปจ่ายเงินได้แล้วก็เห็นได้ชัดนะครับตลอด สาม เดือนที่มีการทดลองนะครับการบริโภคโซดาหรือว่าดื่มโซดาเนี่ยลดลง สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ครับแถมน้ำดื่มเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับการทดลองนี้เนี่ยได้บอกเรานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเลือกซื้อหรือว่าเลือกบริโภคเลือกดื่มอะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันดีต่อสุขภาพเราไหมมันเกี่ยวกับสิ่งที่จัดวางอยู่เนี่ยมันจัดวางอยู่ตรงไหน และมันทำให้เราเนี่ยสามารถหยิบมันได้ง่ายหรือเปล่าผมมีอีกตัวอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เข้าใจตัวอย่างเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณมีกระติกน้ำนะครับและคุณใส่ไว้ในกระเป๋าตอนที่คุณเอามาทำงานด้วยเนี่ยคุณจะมีโอกาสดื่มน้ำเยอะไหมครับทีนี้เนี่ยผมอยากจะถามคุณอีกทีว่า ถ้าเกิดว่าคุณเอากระติกน้ำนั้นเนี่ยออกมาวางไว้บนโต๊ะของคุณเนี่ยคุณมีโอกาสดื่มน้ำเยอะไหมครับแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเห็นกระติกน้ำบนโต๊ะเนี่ยคุณก็มักจะดื่มน้ำเยอะขึ้นนะครับทำให้คุณเนี่ยอาจจะสุขภาพดีขึ้นหรืออะไรต่างๆนะครับคลิปนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นคลิปเกี่ยวกับน้ำดื่มนะครับแต่ว่าน้ำดื่มเนี่ยมันสามารถทำให้เราเห็นได้นะครับว่าถ้าเกิดว่าทำอะไรให้มันง่าย มันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสทำมันมากขึ้นหนังสือ Atomic Habits เนี่ยได้พูดไว้นะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้เลือกสินค้า เพราะว่ามันคืออะไร แต่ว่าเราเลือกมันเพราะว่ามันอยู่ตรงไหนและมันสามารถหยิบได้ง่ายหรือเปล่า ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องของ friction แล้วนะครับเรากลับมาที่การอ่านหนังสือนะครับการอ่านหนังสือเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นนิสัยที่มี friction เนี่ยสูงมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันทำยากเมื่อเทียบกับหลายๆอย่างในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการเล่นโซเชียลมีเดียการดูมือถือการเล่นเกม หรือว่าการดูหนังอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าการทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันแทบไม่ต้องพยายามเลยครับคุณแค่เปิดแอปเข้าไป และคุณก็สามารถทำมันได้เลย คุณก็สามารถมีความสุขได้ เทียบกับหนังสือนะครับคุณทั้งต้องอ่านต้องเข้าใจ ด้วยความที่มันมี friction สูงแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีมือถือและก็มีหนังสืออยู่ข้างกันเนี่ยคุณก็มักจะเลือกมือถือและจะหยิบมันมาเล่นก่อนเสมอนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะสร้างนิสัยการอ่านหนังสือแบบจริงๆเนี่ยผมมีคำถามให้คุณสองข้อครับและสองข้อนี้เนี่ยมักจะเป็นคำตอบนะครับว่าทำไมคุณถึงยังไม่สามารถสร้างนิสัยการอ่านหนังสือให้มันเป็นจริงได้และคุณเนี่ยยังกลับไปเสพติดมือถืออยู่คำถามข้อแรกนะครับนั่นก็คือหนังสือที่คุณอยากจะอ่านเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของห้องและทีนี้เนี่ยผมอยากให้คุณตอบคำถามข้อที่สองนะครับนั่นก็คือมือถือของคุณเนี่ยอยู่ตรงไหนครับมันอยู่ใกล้คุณหรือเปล่าบางคนเนี่ยอาจจะตอบนะครับว่ามือถือเนี่ยอยู่ข้างตัวตอนนี้เลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังดูผ่านมือถืออยู่ด้วยนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยตอนจะนอนนะครับเขาก็มักจะเอามือถือไปข้างเตียงเพราะว่ามันง่ายครับในการที่เราจะหยิบมันมาเล่นแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยถามคนที่เขาอ่านหนังสือนะครับอ่านได้ทุกวันเลยเนี่ยคุณอาจจะได้ยินคำตอบที่กลับกันเลยก็ได้ครับทุกวันนี้เนี่ยผมก็เอามือถือของผมนะครับไว้ปลายเตียงครับไว้ตรงข้ามห้องกับผมเลยแต่ว่าหนังสือของผมเนี่ยผมก็จะไว้ข้างเตียงนะครับทำให้มันสามารถหยิบง่ายเหตุผลที่ผมทำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเพราะเหตุผลทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับ friction นี่เองครับมือถือของผมเนี่ยอยู่ปลายเตียงเลยครับมันไปยากมากๆผมต้องลุกผมต้องเดินไปเอาแทนที่ผมจะทำแบบนั้นนะครับผมก็หยิบหนังสือแค่เอื้อมมือนะครับการอ่านหนังสือก็กลายเป็น option ที่ดีมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะอ่านหนังสืออยากจะสร้างนิสัยการอ่านหนังสือให้มันเป็นจริงเนี่ยคุณก็ต้องทำให้การอ่านหนังสือเนี่ยมันง่ายที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องคิดด้วยซ้ำทำให้มันเป็นอัตโนมัติทั้งหมดนี้เนี่ยคือวิธีการออกแบบสภาพแวดล้อมให้มันเข้ากับตัวคุณให้คุณเนี่ยสามารถทำสิ่งที่มีประโยชน์กับตัวเองได้จริงๆครับคุณแค่ย้ายของ สองสาม อย่างครับและมันจะทำให้นิสัยของคุณเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ในทันทีสามารถทำให้คุณเนี่ยอ่านหนังสือได้จริงๆด้วยนั่นเองครับพอคุณรู้แล้วนะครับว่าคุณเนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับเพื่อให้การอ่านเนี่ยกลายเป็นนิสัยหรือว่าคุณเนี่ยจะสามารถอ่านเป็นประจำได้คุณจะต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือคุณต้องอ่านอะไรครับการอ่านอะไรเนี่ยมันดูเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็มีคนตอบเยอะแยะมากมายเลยนะครับในโลกอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้พ่อรวยสอนลูกสิหรือว่าจะเป็น Psychology of Money สิซึ่งทุกหนังสือทุกเล่มเนี่ยมันดีหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยัง focus แล้วก็ยังถามตัวเองอยู่ว่าคุณเนี่ยควรจะอ่านอะไรต้องอ่านอะไรผมอยากจะบอกคุณนะครับว่าคุณ focus ผิดจุดแล้วครับคุณอาจจะสงสัยนะครับว่าการที่เราถามตัวเองว่าเราควรจะอ่านเล่มไหนเนี่ยมันไม่ดียังไงนะครับมันก็ดีครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณถามมากเกินไปเนี่ยมันจะเข้า gap gap หนึ่งนะครับที่ผมเรียกว่าคุณไม่ลงมือทำสักทีหรือว่า zero momentum นั่นเองผมจะขออธิบายเรื่องนี้ให้มันสั้นๆง่ายๆนะครับผมจะขอยกตัวอย่างจากในหนังสือเรื่อง The Almanack of Naval Ravikant นะครับซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาได้พูดถึงการอ่านหนังสือไว้แบบนี้ครับมันไม่สำคัญเลยครับว่าคุณจะอ่านอะไรคุณอ่านอะไรก็ได้เลยบนโลกใบนี้นะครับผมอยากจะบอกแค่นี้คุณชอบการ์ตูนคุณอาจจะอ่านการ์ตูนก็ได้คุณชอบบล็อกคุณอาจจะไปอ่านบล็อกของใครสักคนหนังสือพิมพ์ต่างๆนะครับคุณสามารถอ่านหนังสือแบบนั้นก็ได้แต่ว่าที่สำคัญคือคุณต้องอ่านครับมันเหมือนการเพิ่มฐานความรู้ของคุณเนี่ยไปเรื่อยๆครับอ่านหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับเรื่องของ tech นะครับคุณก็จะเข้าใจ tech มากขึ้นการ์ตูนหลายๆอย่าง fiction หลายๆอย่างหรือว่าอะไรบางอย่างนะครับมันก็มีเรื่องของสาระมากๆเลยนะครับอย่างผมผมก็อ่านเรื่องของ The Alchemist นะครับหรืออะไรประมาณนี้ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยสามารถเข้าใจอะไรได้ดีขึ้นมากๆพอเราอ่านเรื่องของ fiction ไปก่อนและเราไป non fiction หรือว่าเป็นอ่านหนังสือสาระเนี่ยเราจะเข้าใจเรื่องของสาระมากขึ้นเมื่อเราอ่านหนังสือการ์ตูนมาก่อนนะครับอันนี้ผมก็เคยเจอเหมือนกันเรื่องของการลงทุนอะไรประมาณนี้นะครับผมอยากจะให้คุณนึกถึงการอ่านหนังสือเหมือนการยก weight นะครับตอนเราเริ่มยก weight เนี่ยเราก็ยกจากเบาๆก่อนใช่ไหมพอเราเริ่มยกห้าโลได้แล้วเราก็อาจจะไปเเจ็ดจุดห้า แล้วก็ไป สิบ เพราะว่าแค่คุณเริ่มอ่านเนี่ยคุณก็จะสามารถสร้างกล้ามเนื้อของคุณในการอ่านหนังสือได้แล้วครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้คุณคิดไว้นะครับนั่นก็คือการอ่านหนังสือเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยนะครับที่คุณเนี่ยจะอ่านแค่เล่มเดียว ผมมีหนังสือหลายเล่มมากๆที่ผมอ่านไม่จบนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบผมรู้สึกว่าการอ่านสไตล์มันยังไม่ได้ว่ะหรือว่าผมอาจจะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าผมยังไม่ใช่วันนี้ในอีกสัก สาม เดือน หก เดือนอีก หนึ่ง ปีเนี่ยถ้าผมกลับมาอ่านเนี่ยมันก็อาจจะดีขึ้นการอ่านหนังสือเนี่ยผมอยากจะให้คุณนึกถึงมันเหมือนตอนที่คุณเนี่ยดู YouTube ครับ YouTube เนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะกดดูคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นที่คุณเนี่ยจะต้องดูจนจบใช่ไหมคุณอาจจะกดออกคุณอาจจะไม่ดูแล้ว หลายคนเนี่ยก็อาจจะกดออกคลิปนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณยังอยู่นะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยสามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมผลิตคอนเทนต์แบบนี้ออกมาเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยกดติดตามไว้ไม่เสียใจแน่นอนครับแล้วก็กลับไปที่วิดีโอต่อนะครับอย่างเช่นหนังสือเรื่อง four hour work week ใช่ไหมตอนนั้นผมอยู่มัธยมผมก็ยังไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้มากพอผมมหาลัยและผมกลับมาอ่าน ผมรู้สึกว่าพอเราเริ่มทำงานเราเริ่มทำอะไรบางอย่างเนี่ยเราเข้าใจบริบทมากขึ้น คุณไม่จำเป็นเลยที่จะต้องอ่านจนจบบังคับตัวเองให้อ่านจนจบ หรือว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะอ่านหนังสือ สอง หรือว่า สาม เล่มไปพร้อมๆ กันเลยก็ได้นะครับบางทีคุณอาจจะอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไรประมาณนี้ใช่ไหมก่อนหน้านี้ผมอ่านหนังสือเรื่อง Never Split the Difference นะครับของ Chris Voss แล้วก็อ่านเรื่องนโปเลียนนะครับเป็นอัตชีวประวัติ ซึ่งผมชอบอ่านอะไรพวกนี้ มันก็เป็น สอง โทนที่ผมรู้สึกว่ามัน contrast กันดี แล้วก็ผมรู้สึกว่าจากที่มีสาระผมก็อยากจะอ่านแบบชิลๆบ้างนะครับหรือว่าอะไรประมาณนี้ มันคือการเปลี่ยนบรรยากาศทำให้คุณเนี่ยสามารถ enjoy กับการอ่านได้เยอะขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะอ่านหนังสืออยากจะเริ่มอ่านคุณไม่จำเป็นต้องซีเรียสเลยครับคุณอาจจะเริ่มจากการอ่านบล็อกหรือว่าอาจจะเริ่มจากการอ่านอีเมล newsletter ก็ได้นะครับซึ่ง สอง อย่างนี้เนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะครับอีเมล newsletter เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จะสมัครของใครสมัครของผมก็ได้นะครับของผมก็มีเหมือนกัน แล้วก็อย่าซีเรียสกับตัวเองมากนะครับอยากจะอ่านเล่มนี้ก็อ่านนะครับไม่อยากอ่านแล้วก็พอ หรือว่าอาจจะอยากอ่าน สอง เล่มไปพร้อมกันก็อ่านได้นะครับอาจจะสลับกันอ่านหรืออะไรประมาณนี้ มันอยู่ที่คุณครับขอแค่คุณเริ่มอ่านแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว มากันต่อที่ข้อที่สามนะครับซึ่งผมคิดว่าข้อนี้เนี่ยสำคัญที่สุดแล้วนะครับเวลาเราอยากจะอ่านหนังสือเนี่ยเราก็จะคิดภาพตัวเองนะครับอ่านหนังสือแบบอ่านไปเรื่อยๆอัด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 เนื้อหาเข้าไปเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถอ่านและจะก็จบได้ภายในครั้งเดียวหรือว่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นะครับคนส่วนใหญ่ที่เขาประสบความสำเร็จหรือว่าอ่านหนังสือได้จนเป็นนิสัยเนี่ยเขาไม่ได้อ่านภายในครั้งเดียว แต่ว่าเขาค่อยๆอ่านครับหลายคนอาจจะงงนะครับว่าทีละนิดทีละนิดมันจะไปถึงไหนกันเชียวผมอยากให้คุณนึกถึงแบบนี้แล้วกัน คุณลองคิดดูนะครับถ้าเกิดว่าทุกวันนี้เนี่ยคุณอ่านหนังสือแบบอัดนะครับคุณเนี่ยอาจจะอ่านหนังสือได้แบบวันละ ห้าสิบ หน้าใช่ไหมแต่ว่าคุณอ่านได้แค่ หนึ่ง วันต่อสัปดาห์ พอจบปีนะครับคุณจะอ่านได้ทั้งหมด สองพันหกร้อย หน้าครับซึ่ง สองพันหกร้อย หน้าเนี่ยมันก็เยอะนะครับแต่ว่าผมอยากให้คุณเนี่ยลองไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับคนที่เขาประสบความสำเร็จสามารถสร้างการอ่านหนังสือจนเป็นนิสัยได้เนี่ยเขาอ่านแค่บางทีก็อ่านแค่ สิบ หน้าต่อวัน คุณลองคิดดูนะครับถ้าเกิดว่าอ่าน สิบ หน้าต่อวันมันดูน้อยใช่ไหมแต่ว่าคุณอ่านทุกวัน เจ็ด วันต่อสัปดาห์นะครับคุณไม่ต้องอ่านเยอะเลย สิบ หน้าเนี่ยใช้เวลาแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยซ้ำแต่ว่าถ้าเกิดว่าจบปีเนี่ยคุณจะอ่านได้ สาม พันหกร้อยสี่สิบ หน้า สามพันหกร้อยสี่สิบ หน้าเนี่ยมันเยอะกว่าคนก่อนหน้านี้เป็นพันหน้าพันกว่าหน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะอ่านหนังสือจริงๆคุณแค่อ่านทีละนิดทีละนิดแบบสม่ำเสมอคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่ามากๆและคุณเนี่ยจะสามารถทำให้มันเนี่ยกลายเป็นนิสัยได้จริงๆเพราะว่ามันเนี่ยสามารถยืดยาวได้คุณจะไม่ burnout นั่นเองการที่คุณไม่ burnout เนี่ยแรงจูงใจมันจะไม่หมดนะครับแถมการที่คุณเนี่ยสามารถสม่ำเสมอกับมันได้คุณเนี่ยจะสามารถจำเนื้อหาได้ด้วยนะครับเพราะว่าคุณอ่านทุกวันถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอ่านและอีกเจ็ดวันมาอ่านอีกทีคุณอาจจะลืมไปแล้วว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอ่านอะไรไปมันก็จะสอดคล้องกับหนังสือ Atomic Habits นะครับที่พูดถึงเรื่องของการสร้างนิสัยไว้นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการสร้างนิสัยเนี่ยมันจะใช้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันบางคนบอก สามสิบ บางคนบอก เก้าสิบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยงานวิจัยบอกไว้นะครับว่าการสร้างนิสัยบางอย่างให้มันเป็นอัตโนมัติให้เป็น autopilot มันจะใช้เวลาทั้งหมด หกสิบหก วันหรือว่าอะไรประมาณนั้นแต่ว่าการสร้างนิสัยบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ friction มันส่งผลต่อการสร้างนิสัยนะครับถ้า friction สูงการสร้างนิสัยเนี่ยก็จะยากเพราะว่าเราจะต้องพยายามมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่ดีที่สุดในการที่เราจะสร้างนิสัยบางอย่างให้มันเป็นจริงได้นั่นก็คือการที่เราทำระบบขึ้นมานั่นเองครับทุกวันนี้เนี่ยชอบไม่ชอบนะครับคุณมีระบบของคุณอยู่แล้วครับระบบของคุณเนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณใช้ชีวิตทุกวันยังไงมันเรียกว่า routine ของคุณนั่นเองทุกวันนี้เนี่ยคุณอาจจะมีกิจวัตรว่าคุณเนี่ยจะตื่นขึ้นมาอาจจะไถมือถือสักหนึ่งชั่วโมงแล้วคุณก็ไปอาบน้ำอาบน้ำก็อาจจะไถมือถือไปด้วยดู TikTok ไปด้วยหรือว่าอาจจะฟัง Spotify หรือว่าฟังอะไรบางอย่างมันจะบ่งบอกว่าคุณเนี่ยจะใช้ชีวิตตั้งแต่เช้ายันเย็นคุณใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ยยังไงเพราะนี่คือระบบของคุณนั่นเองครับการสร้างระบบเนี่ยฟังดูเมื่อกี้แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันฟังดูยากจังเลยแต่จริงๆแล้วมันไม่ยากนะครับคุณแค่ต้องรู้ว่าคุณทำอะไรก่อนคุณทำอะไรหลังและระหว่างนั้นคุณทำอะไรอยู่แค่นั้นเองครับ What how why why ก็คือคุณเนี่ยรู้สึกว่าทำแบบนี้ไปทำไมอ่านหนังสืออ่านไปทำไมอ่านอยากได้ความบันเทิงไหมอ่านอยากขยายฐานความรู้ไหมอะไรประมาณนี้ how ก็คือคุณเนี่ยจะทำยังไงถ้าเป็นเรื่องของการอ่านหนังสือ how ของคุณเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของคุณเนี่ยวางหนังสือไว้ที่ไหนอาจจะวางหนังสือไว้ในที่ที่มันเนี่ยสามารถหยิบได้ง่ายหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับและก็วัดวัดก็คืออ่านหนังสือไปเข้ายิมคุณอยากทำอะไรเนี่ยมันไม่สำคัญนะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยทำยังไงเพื่อที่จะ set up ความสำเร็จตรงนั้นเท่านั้นเองครับพูดง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะออกแบบระบบสักอย่างหนึ่งเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถอ่านหนังสือได้ง่ายๆนะครับเราต้องคิดแบบนี้ครับเราจะอ่านหนังสือตอนไหนที่ไหนแบบไหนอย่างผมเนี่ยผมก็จะคิดแบบนี้ครับอ่านหนังสือที่ไหนบนเตียงแบบไหนก็คือนอนอยู่เมื่อไหร่ผมอาจจะอ่านตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงสี่ทุ่มครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับและนี่คือระบบการอ่านหนังสือของผมผมจะเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จก่อนสี่ทุ่มและหลังสี่ทุ่มเนี่ยผมจะอ่านหนังสือต้องอาบน้ำให้เสร็จและพร้อมนอนอะไรประมาณนี้นะครับเสริมให้นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะลด friction ลงไปอีกนะครับสำหรับการที่คุณเนี่ยอาจจะอ่านหนังสือหรือว่าอยากจะอ่านหนังสือเนี่ยคุณจะสามารถเพิ่มตรง how ไปได้อีกนะครับนั่นก็คือการที่คุณเนี่ยจะเอามือถือของคุณไปไว้ตรงข้ามห้องไปไว้ไกลๆนะครับเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถอ่านหนังสือได้ง่ายขึ้นนั่นเองนี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมคุณถึงจะต้องมีระบบนะครับและถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยทำตามระบบนี้ไปไม่ถึงสองวันร่างกายของคุณเนี่ยก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเวลานี้แล้วนี่หว่าเราต้องอ่านหนังสือแล้วอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือแค่ตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับของระบบที่คุณเนี่ยสามารถเอาไปใช้กับชีวิตของคุณเนี่ยได้เลยจริงๆแล้วเนี่ยระบบเนี่ยมันสามารถทำอะไรให้กับคุณเนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากศึกษาเกี่ยวกับเรื่องระบบเพิ่มเติมคุณสามารถดูในช่อง YouTube ผมก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะดูที่ลิงก์ข้างใต้นี้ก็ได้นะครับผมมีเรื่องของการทำระบบอยู่เยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยชอบและคลั่งไคล้การทำระบบมากๆผมคิดว่ามันคือเรื่องของการเริ่มต้นที่ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีระบบที่ดีมีฐานที่ดีเนี่ย คุณจะทำอะไรก็ได้ครับ เพราะว่าระบบเนี่ยมันจะรองรับความสำเร็จให้กับคุณนั่นเอง นอกจากระบบเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยสามารถทำอะไรได้เยอะขึ้นแล้ว มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถ enjoy กับอะไรได้ครับ เพราะว่าคุณเนี่ยไม่ต้องตัดสินใจตลอดเวลา คุณจะรู้ว่าอะไรต้องทำก่อน อะไรต้องทำหลัง สรุปสั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะทำให้การอ่านหนังสือเนี่ยเป็นจริง และคุณเนี่ยอยากจะทำมันได้ทุกวัน คุณก็แค่ต้องทำระบบขึ้นมาง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำได้ตามนี้นะครับ สามารถเซตระบบเพื่อการอ่านหนังสือได้จริงๆเนี่ย คุณจะไม่ต้องคิด ไม่ต้องพยายาม เพราะมันจะกลายเป็นนิสัยของคุณโดยอัตโนมัติเลยครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่สามารถช่วยคุณได้มากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะอ่านหนังสือมากขึ้น คุณก็ต้องมีเวลามากขึ้น อยากทำอะไรมากขึ้น คุณก็ต้องมีเวลามากขึ้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยพูดถึงเรื่องของการประหยัดเวลานะครับ ผมมี แปด นิสัยที่มันช่วยผมเนี่ยประหยัดเวลามากกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ สามารถกดดูได้ตรงนี้เลย และคุณจะเลิกบ่นไปเลยครับว่าคุณเนี่ยมีเวลาไม่พอ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ และหวังว่าจะได้เจอกันใหม่ในคลิปนี้เลยนะครับ